สวัสดี เอฟ ซี ครับผม คลิปนี้เราก็จะมาดูคุณปุ้ย
นี่ค่ะ
ทำปลานะฮะ ให้คุณปุ้ยดูปลาไปนะ อย่าหั่นแล้วก็กินนะ เธอจะทำเมนูอะไรหรือวันนี้
ไม่รู้ว่า ทำไปก่อน
ขอดออกก่อนเหรอ
อืม
แกงใส่หน่อไม้ไหมล่ะ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะ จะได้แบบทีเดียวเลยไง
อืมอืม
เออ ใส่เป็นตัวๆไปเลย ยกเว้นไอ้ปลานิลอะใส่ใส่แกงใช่ไหม
อืม
ส่วนไอ้ปลาที่มันปลาปากอะปลามีก้างนั่นนะ
เอาไปทอด
อันนั้นเออทอด เราก็ดูน้องหมา <laughs> น้องหมาอย่าบังคุณแม่ โอ้ยโชว์ <laughs> ไปเลย <laughs> เออ นั่งนั่งซะมั่ง ก็โชว์อยู่นั่นแหละ อ่ะ
เทินจ้าเทิน
จะดูการทำอาหาร
เทินเทินเทิน
แรงๆเย็นๆ อืมส่วนคนนี้มาทำไมนี่
ครับ
อะไรได้อะไรมา อะไรคืออะไร
ยิง
ไหนคือไหนยิงยังไง
ยิงไม่ได้
ทำไงเอาระวังบาดมือนะเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันคืออะไรนี่
ปืนของเล่น
ปืนของเล่นทำเองเหรอ
ใช่
โอ้โห
ผลิตจากต้นอะไรก็ได้
ผลิตจากต้นอะไรก็ได้
ต้นข้าวต้นหญ้า
ต้นข้าวต้นหญ้าได้หมด
ใช่
แล้วการบ้านเป็นไงเสร็จยัง
ไก่แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ อันนี้คือเดินมาพักใช่ไหม โอ้ สู้ๆนะ
โอเค
เออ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 ออกกำลังกายหน่อยนึงไปต่อยมวยสักสองสามบาทเร็วเร็วเร็ว เอฟ ซี บอกว่ากัปตันต่อยมวยหน่อย ผอมผอมเกินไปแล้วว่ะเออเออเออโน่นโน่นโน่น โน่นโอ้โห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 รัวรัวมัดรัวโอ้โห โอ้ย อือหือ <laughs> ได้ยัง พ่อก็จะออกกำลังกายแล้วพ่อรู้สึกว่าอึดอัดมากเลย
ยังไง
เหนื่อยไงอ้วนไงอ้วนตุยเหมือนไอ้ตันอ่ะ ครับผม อ่ะมาดูคุณปุ้ยต่อนะ เอฟ ซี มีพักเบรกดูเด็ก <laughs> มีพักเบรกดูเด็ก
ได้ปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ในปลา โชว์ดิ
อ๋อ
ในโชว์ปลา ฝีมือพี่บู้
ใช่
โอ้โหสวยอันนี้อันนี้ปิ้งปิ้งหรือทอดก็ได้อันนี้เนาะ
ทอดอ่ะเพราะว่ามันมีก้าง
เอออ่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยไปอันนั้นปอกหน่อไม้ให้เจ้าด้วย
โอ้โอ้มันยังไม่ตาย
เอาละ เดี๋ยวค่อยไปปอกหน่อไม้ให้เด้อ
จ้า
มาทุกท่าน ปอกหน่อไม้เราเอาพอกินนะครับ อยากกินแค่นี้ก็ปอกเอาแค่นี้พี่น้องขุดเอามาซ้ำ นะทุกท่าน แกง สองหน่อเหลือกิน อืม แกะหน่อไม้นี่มันฟินฟินนะ เอฟ ซี ตอนเราลอกออกรอบเนี่ยเนี่ย ฟินฟิน อืม อันนี้อันใหญ่โอ้โห ยังกระดาบ ยาวเลย อืม ไม่ได้ ก็ใช้ก่อนอันนี้ไม่ใช้ อืมดวง เป็นอาทิตย์แล้วมั้งไม่ได้กินแกงหน่อไม้เนี่ย เริ่มอยากกินแล้ว เสียดายอย่างเดียวบ่มีผักขะแยงกับผักกันจอง ไม่รู้ว่า เอฟ ซี รู้จักไหมผักกันจอง ผักก้านจอง กินกับแกงหน่อไม้โอ้ยเข้ากันดีนักเลย เอฟ ซี อืมเธอ ได้ไหมนี่ อืม ฟินฟินทุกท่าน ฟิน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  ฟินฟิน อือหือ อือหือ พอละทำนี้ก็เหลือแกงแล้วพี่น้อง นะทุกท่าน ทำนี้เดี๋ยวก็ไปฝานฝานจัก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 แจ๊ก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 ก็ถือว่าพอได้กินแล้วนะครับผม มีฝานก่อน อืมเป็นไรล่ะเธอ ผู้ใดคิดหอดเนาะ
จ้ะ กลัวจะบ่มีผู้ขี้หอดมันจะเป็นไข่
ถึงจะเป็นใครอ่ะ
บ่เป็นดอกแข็งแรงปานนี้
บึกบึนไม่เกรงใจใคร
อืม จามขี้ฝุ่นเข้าจมูกสำนั่นนะ
อ๋อ สามีก็เหลือกินแล้วนี่ <laughs> ถึกบอกคอยฟานนี่ <laughs> นี่นะถึกไหม
บ่มีพิษบ่มีถึก เรากินเอาแบบไหนก็ได้
เรากินเองใช่ไหมไม่ได้ทำขายใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเคงั้นก็ถือว่าผ่าน ผ่านโปรโมชั่น ขั้นตอนการคัดเตรียมอาหารเย็นของพวกเราก็ ถือว่าจบครบถ้วนนะครับทุกท่าน ก็ โอ้ล่วงขออภัยขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย